ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะเฟิร์นเชื่อเลยว่าชาวจังหวัดสุพรรณเนี่ยน่าจะได้เคยลองใช้กันแล้วนะคะเป็นตัวเด่นๆของเราเลยนะคะคือสครับสครับกับมาร์กนะคะ White Peeling Gel นะคะจะเป็นกระปุกนะคะแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยใช้แต้มใบหน้าบริเวณห้าจุดนะคะเสร็จแล้วสครับเบาๆนะคะจะเป็นการช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนนะคะขจัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำที่หยาบกร้านให้หลุดออกอย่างถ้าใครมีสิวเสี้ยนบริเวณจมูกหรือคางนะคะก็คือจะหลุดออกนะคะเผยผิวที่สว่างใสนะคะรูขุมขนก็จะสะอาดเวลาเราใช้ครีมบำรุงอะไรก็จะเห็นผลชัดเจนนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็น Diamond Mask นะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นถามก่อนว่ามีใครในห้องนี้บ้างคะที่ยังไม่เคยมาร์กหน้าของเรา อ่ะมีไหมคะคนที่ยังไม่เคยมาร์กหน้าอ่ะนับคนได้เลยหนึ่งท่านนะคะน้องเฟิร์นดีใจมากจริงๆนะคะเพราะว่าในห้องนี้เนี่ยเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเคยใช้มาร์คเพชรแล้ว Diamond Mask นะคะสำหรับมาร์คเพชรจะเป็นตัวเปิดใจลูกค้าได้ดีมากนะคะใช้มาร์คคู่ใบหน้าทิ้งไว้สักสามสิบนาทีนะคะเสร็จแล้วดึงออกจากคางขึ้นไปนะคะผิวหน้าจะขาวสว่างใสชัดเจนภายในสามสิบนาที นะคะชัดเจนมากแล้วก็ส่องกระจกใกล้ๆได้เลยนะคะรูขุมขนเนี่ยจะเล็กกระชับลดการอักเสบของสิวนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากผงเพชรแท้บริสุทธิ์ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับใบหน้านะคะลดเลือนริ้วรอยแล้วก็มีสารสกัดจากยีสต์ด้วยค่ะช่วยบำรุงเส้นเลือดฝอยบนใบหน้าให้แข็งแรงนะคะ